ดังฉุดไม่อยู่พระเอกคนนี้ต้องบินด่วนไปฝรั่งเศสหลังแบรนด์ดังระดับโลกต้องการตัว เอาบรรดาแฟนคลับตื่นเต้นแทนเซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อพระเอกหนุ่มซุปตาร์เบอร์ต้นๆของประเทศไทยอย่างหมากปริญ สุภารัตน์ที่ล่าสุดนี้เจ้าตัวได้มาทักทายแฟนๆก่อนออกเดินทางไปกับทริป Exclusive ของ Chanel Beauty ในฐานะ Friend of ข่าวคนแรกของประเทศไทย เพื่อนร่วมงานสุดพิเศษของแบรนด์ที่เมืองแกลส ประเทศฝรั่งเศส งานนี้ก็ต้องมารอติดตามกันว่าการออกเดินทางครั้งนี้ของหนุ่มหมากจะทำอะไรบ้าง สำหรับหมากปริญว่าที่เจ้าบ่าวสุดหล่อคนต่อไปนั้นจะต้องบอกเลยว่าความปังไม่มีแผ่วจริงๆ เพราะทั้งงานละครโฆษณาอีเวนต์มีติดต่อเข้ามาไม่ขาดสาย ตอนนี้ยังได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังระดับโลก บอกเลยว่าสุดปัง